สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับที่ติดตามช่องเป้รถสวยทาง YouTube สำหรับใครที่เปิดมาเจอผมเป็นครั้งแรกนะครับเต็นท์เป้รถสวยเนี่ยจะขายรถราคาแสนต้นๆเท่านั้นนะครับไปถึง สองแสน ต้นๆถ้าใครสนใจรถราคาประมาณนี้ให้กดติดตามผมไปเลยนะครับปุ่มติดตามเนี่ยจะอยู่ข้างล่างคลิปนี้นะครับตัวหนังสือสีแดงๆกดปุ่มติดตามปุ๊บให้กดคำว่าทั้งหมดด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีกระบะที่หลายๆคนรอคอยอยู่นะครับนิสสันนาวาร่านะเขาชอบเพราะว่ามันเปิดแคปได้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับคันนี้นะครับเป็นนิสสันนาวาร่านะครับเดี๋ยวเราไปชมรอบคันกันก่อนเลยครับ อ่าดูรอบๆครับมีร่องรอยอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับคันนี้เป็นตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับไม่มีอะไรอ่าลองเคาะดูหน่อย อ่า ใกล้ๆครับเปิดเสียงดังๆฟังเสียงเคาะครับ ว่าเขาโป๊หนาหรือมาหรือเปล่า อ่ะลองเปิดข้างหลังดู ปึ๊บ เห็นไหมไม่มีร่องรอยการบรรทุกหนักนะครับไม่ต้องห่วงอ่ะดูขอบตะเข็บพวกนี้ รอยอาร์คพวกนี้นะครับ แล้วก็มองข้างล่าง เห็นไหมชายล่างไม่มีผุนะครับ มองขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยเนี่ยรอยพวกนี้สำคัญนะครับ รถสวย อ่ารอยตะเข็บพวกนี้ก็สำคัญนะครับเห็นไหมขึ้นคลื่นตรงนี้นะครับ ตัวนี้ต้องมีนะครับถ้ารถไม่โดนนะเห็นไหม สวยนะครับ อ่าดูรอบคันต่อ ลองเคาะดู เห็นไหมครับเสียงโปร่งๆ เห็นไหมครับ ยางเยิงแม็กเดิมนะครับ ยังใช้ได้อีกนาน กระจังหน้าเป็นไง รถสวยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมขอบหลังคาบ้างนะครับทุกคลิปต้องให้ชมนะครับขอบหลังคาเนี่ยสำคัญถ้าตรงนี้ผุนี่น้ำเข้านะครับเห็นไหมชัดๆเลยเห็นไหมครับ ไม่มีผุนะครับไม่ต้องห่วงเลยตรงนี้ผมดูมาให้ละ ดูภาพมุมกว้างซะหน่อย อลองเคาะดูด้วย เห็นไหม ได้ยินเสียงไหมครับ บางๆ ต่อมาเราก็ต้องมาดูนะครับรอยอาร์คขอบประตูนะ ผมจะดึงให้ดูเลยทุกคันนะครับเห็นรอยอาร์คคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยทำไมเขาต้องดูนะครับเพราะว่าเวลารถโดนเนี่ยช่างเขาจะโป๊ทับตรงนี้นะครับมันจะหายไปเลยเห็นไหมครับอยู่จะหลดแนวเลยนะครับรอยอาร์คคมๆไม่ต้องห่วงนะครับ รถสวยไม่มีโดนแน่นอนอ่าเราชมภายนอกภายในแล้วนะครับต่อมาเราก็ต้องมาดูห้องเครื่องครับตรงนี้สำคัญมากเลยนะเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ดูห้องเครื่องเปิดมาเนี่ยเราก็ต้องดูคานก่อนครับลำดับแรกเลย เห็นไหมครับ ดูตาไฟครับ นิสสันนะเห็นไหม ยังเป็นตาไฟเดิมอยู่เลยสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ อยู่ครบเห็นไหมรอยองรอยอาร์คไม่มีโดนนะครับรถคันนี้สวยมากอ่ะเรามาดูคานข้าง อันนี้เราจะไล่ดูตะเข็บก่อนนะครับเนี่ยผมเก็บให้ดูรายละเอียดนะครับว่ารถมันโดนหรือเปล่า ที่ผมบอกอยู่เนี่ยครับเพจเพิดอยู่เห็นไหมตรงนี้ต้องไม่มีแกะนะหลุดหรือแกะคือแปลว่ารถโดนนะครับ มองเข้าไปมองเข้าไปที่ตัวถังเนี่ยครับตรงนี้คือตัวถังนะเห็นไหม สวยตะขงตะเข็บต่างๆต้องมีนะครับรอยต่างๆเห็นไหมรถสวยปิ๊งเลยแล้วขึ้นมาดูข้างบนครับ น็อตกระโปรงเป็นไง ไม่มีแม้แต่รอยขันน็อตกระโปรงเลยนะรถคันนี้ สวยมากครับ แผ่นกันความร้อน สวยสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ รอยอาร์คต่างๆเห็นไหมสติ๊กเกอร์มอก อยู่ครบหมดครับรถคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์บ้าง รถนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ common rail แล้วนะรถประหยัดน้ำมันไม่ต้องห่วงรถคันนี้ปีใหม่ครับเครื่องยนต์ก็จะใหม่เห็นไหมสภาพ อ่ามองเข้าไปที่เสื้อเห็นไหมครับเห็นไหมเครื่องยนต์มันใหม่มากเลยนะครับ โทบงโทโบถ้อยเสียไม่มีซึมสักนิด เห็นไหม โอเคเรามองไปเลยนะครับ ผมนี่จะให้ดูละเอียดเลย อ่าเห็นไหมครับ รถสวยปิ๊งเลยคันนี้ มันได้สดครับรถปีใหม่เนี่ย อ่าเดี๋ยวเรามาย้ำรายละเอียดรถคันนี้กันอีกทีนะครับรถคันนี้เป็นนิสสันนะครับนาวาร่าเครื่อง สองจุดห้า common rail นะครับปี สองพันสิบสาม นะครับรถคันนี้ถือว่าเป็นรถปีใหม่มากนะสภาพยังสดๆอยู่เลยนะครับผมขายอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นแปดพัน เท่านั้นฟังให้ดีนะครับคันนี้ผมลดให้ไปอีกหมื่นหนึ่งเลยเหลือ สองแสนสี่หมื่นแปดพัน เท่านั้นใครสนใจโทรมาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง เต็นท์เป้รถสวยเนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ